สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาดูอาการหนุ่มมดอีกวันหนึ่งนะคะเช้าวันใหม่อีกแล้วนะคะ ตอนนี้อาการดีขึ้นแล้วนะคะเป็นปกติแล้วสำหรับพลายมอส นี่ก็เป็นต้นไม้นะคะที่แม่ควานไปตัดมาเมื่อวานให้พ่อพลายก็กิน อันนี้ก็อึเป็นก้อนแล้วค่ะตอนนี้ ก็ปกติดีแล้วค่ะเป็นก้อนๆแล้วค่ะตอนนี้อึ ก็เรียกกินแต่เช้าเลยเนาะเห็นแม่ควานไม่ได้เลย มาถึงนี่โยนซ้ายโยนขวา เพราะว่า ตอนนี้สมบูรณ์แบบแล้วครับ น้ำตาก็ยังไหลค่ะเพราะว่าอากาศยังเปลี่ยนแปลง เป็นไงลูกหืม เป็นยังไง สบายแล้วสบายตัวแล้ว สบายแล้วครับ ผมหายดีแล้วครับแม่แม่ครับผมหายเป็นปกติแล้วครับกราบขอบพระคุณคุณแม่ทุกๆท่านที่เมตตาผมครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศยามเช้าค่ะ เราก็จะมีหญ้าให้พ่อพายนะคะหญ้า เป็นหญ้าเนเปียนะคะเป็นหญ้าเนเปีย น้ำตาก็ยังไหลนะคะน้ำตาไหล ไหลสองข้างเลยนะมด อร่อยไหม หืมอร่อยไหม โอ้ไม่พูดไม่จา ไม่พูดไม่จา หอบไปทางโน้นหอบไปทางโน้นไม่ต้องมาทางนี้เด้อแม่จะกวาดมูลทางนี้ หอบไปโน้นเลยถ้าจะหอบหอบไปฝั่งโน้น เดี๋ยวจะเข้าเก็บมูลฝั่งนี้ อืม โอ้ นี่ ดูดูเสียงกินเสียงกินอร่อยมากเลย โอ้ยงาสุดหมดแล้ว เออไม่สุดได้ไงคะดูโรยแทงค่ะแทงดิน แทงหาอาหารกินเนาะค่ะเนาะ ก็เลยทำให้งาสุด วันๆนะคะวันๆ แทงทั้งวันทั้งคืน พอรูปหล่อ ดูนะคะดูพายมอส สังเกตดูได้เนาะพายมอสนี่จะมีความพิเศษในตัวเยอะนะคะ งานี่ลากดินเลยค่ะงา โอ้ย งวงค่ะงวงนะไม่นะคะไม่ใช่งางวงค่ะงวงงวงนี่จะยาวนะคะลากดินเลยหางนี่ก็จะยาวเกือบจะลากดินเหมือนกันค่ะ แล้วก็ตัวก็ยาวนะคะสูง ในแก้วตานะคะสีฟ้าพ่อพายหางดอกเยอะค่ะแต่ว่าร่วงหมดแล้วค่ะหางดอกสงสัยน่าจะคัน รู้อร่อยมากเลยนะมอสเนาะ ขอบกราบกราบขอบพระคุณนะคะผู้ใหญ่ใจดีใจบุญทุกท่านนะคะที่เมตตารักมอสนะคะ ที่ช่วยเมตตามอสให้ได้บ้านอยู่นะคะกราบขอบพระคุณทุกๆท่านเลยนะคะ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์นะคะกดติดตามให้พลายมอสควาญหญิงด้วยนะคะวันนี้แม่ควานขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะเดี๋ยวแม่ควานขออนุญาตไปเก็บอึพ่อพลายก่อนค่ะสวัสดีนะคะ